ครับ วันนี้ขอนำเสนอเสียงพูดภาษาใต้อีกหนึ่งเสียงนะครับผม เสียงพูดว่า ไม่พรือ ว่าพรือ ไปไหน ไม่พรือ ว่าพรือ ไปไหนครับผม แปลว่า ไม่เป็นอะไร เป็นอย่างไร จะไปไหนครับผม ก็คือเป็นคำบริบทในเรื่องของการถามบุคคลที่กำลังจะตั้งใจเตรียมตัว แต่งตัวเพื่อออกไปด้านนอกบ้าน หรือว่าจะขับรถประมาณนั้นนะครับ เลยเกิดคำบริบทคำพูดนี้ขึ้นมา ไม่พรือ ว่าพรือ ไปไหนครับผม ซึ่งมันก็เป็น มีคำพูดที่เสน่ห์ ซึ่งทำให้ชวนนึกขึ้น แล้วก็ว่า เอกลักษณ์นี้มันก็อยู่กับตัวเรา แล้วก็อยู่กับจิตวิญญาณของคนใต้นะครับผม